ตอนนี้คงทำได้เพียงเท่านี้ เซสึนะได้รับสืบทอดพลังอสูรที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่ร่างของครึ่งอสูรจะทานทนได้
ท่านคือท่านนักบวชมิโรคุหรือเปล่าคะ
ครับ ท่านชิโอริปลอดภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว และเติบโตเป็นหญิงสาวผู้งดงาม ท่านแม่ก็อยู่ที่นี่เหรอครับ
เปล่าค่ะ หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ล้มป่วยลง
มนุษย์นะ เป็นเช่นนั้นแหละครับ
หลังจากท่านมิโรคุไปแล้วไม่นานหลังจากนั้น คุณชิโอริก็บอกให้ข้าออกจากหมู่บ้าน
เซสึนะเจ้านั่นไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆหรอกนะ จงใช้ชีวิตในโลกภายนอกเพื่อตัวของเจ้าเองเถอะ
เซสึนะโชคดีนะ
โชคดีนะเซสึนะ
ตายจริงเดี๋ยวพวกเจ้าเองสักวันก็ต้องออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เซสึนะแค่ออกไปเร็วกว่าคนอื่นเท่านั้นเองละจ้ะ
ไม่เอา
เซสึนะ หากเจ้าได้พบกับเครื่องอสูรที่กำลังลำบาก ช่วยบอกเขาถึงเรื่องหมู่บ้านนี้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
ถ้าเช่นนั้น ก็รีบไปเถอะเซสึนะ
ค่ะ จากนั้นข้าก็กลับไปยังหมู่บ้าน แล้วก็เป็นนักล่าปีศาจตามคำชวน เรื่องที่ฮิซุยกับท่านนักบวชมิโรคุเป็นพ่อลูกกันข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ส่วนเงาเล่มนั้นเป็นของที่เหลือจากสงคราม
แต่เดิมมันเป็นของเลื่องชื่อในโลกมนุษย์น่ะข้าเองก็ใช้มันอย่างรู้ค่า นอกจากนี้มันยังช่วยผนึกพลังปีศาจให้ข้าด้วย
วันนี้พูดเยอะจังเลยนะทำไมเหรอ
ถ้าได้พบกับครึ่งอสูรที่กำลังลำบากอยู่ช่วยบอกเขาถึงเรื่องหมู่บ้านนี้ทีนะคุณชิโอริบอกเอาไว้นะ
อะไรกันน่ะฉันไม่ได้ลำบากอะไรสักหน่อยไม่ใช่เด็กด้วยนะ โธ่
ที่นี่แหละพวกพวกเขาที่มีข่าวลือว่ามีเด็กครึ่งอสูรมาซ่อนตัวอยู่
ไอ้ทำเป็นฉลาดเสียจริงนะ แต่ยังไงก็หาพวกมันให้พบและจับกินกันดีกว่า ย่า เขาคงฆ่า
พวกเจ้าต่างหากที่ทำเป็นฉลาด อย่าเข้ามาใกล้ภูเขาลูกนี้อีก หากเข้ามาข้าจะฟันพวกเจ้าซะ ถึงตอนนี้ก็ยังมีพวกแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆไม่ชอบเลย แต่ก็เอาเถอะเพียงเท่านี้ก็คงจะสงบไปได้สักพัก
เซสึนะทำแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
ก็มีบ้างอะ เวลาที่ว่างๆ
สำหรับเซสึนะแล้วที่นี่ก็คือบ้านเกิดแสนสำคัญสินะ
คิราระ
เออ
ขอบใจนะจ๊ะ เซซึนะ